เชื่อไหมตั้งแต่มาอยู่บ้านนี้ เหมือนฉันกับตามีเลย นอนคนละที่ แค่ไปหากินให้เขาไม่ได้น่ะเขาก็ถูกหัวส่งแม่ไปนอนหาพันกิโลก็ไม่ใช่ว่าจะโมคักนะแม่
ลอกตา
ลอกตาลอกตาแต่ใหญ่ๆ อืม
ลอกตาอีลอกลอกใส่แว่นตาสองข้างมันลอกสองข้างลอก ลอกสองข้างเลยลูก
ก็คือปืนผมนะครับ แล้วก็ไปฉายเล็ก ไฟตั้งครับ นี่ แล้วก็เป็นปืนแล้วก็ไฟฉาย
วันดูไงตาเอียงเมีย มองตาเหลปิดเลยปิดเลยมันเป็นนี่อย่างตาตาเนื้อตาต้อเนื้อ
เข้ามาเลยครับ
มันล้างเราในตาดำ
เออเสียเงินนะ
ไม่ทำให้
มันเป็นต้อมันเป็นต้อหิน
ลูกเขามีเงินบ้างน่ะคนบางคนน่ะลูกเขาตั้งเก้าคนยังอยู่ครบอ่ะ
ต้อหินมันลำบากทำลำบากมันไม่ใช่
อืม ก็ยายแดงน่ะดีขึ้นไง เขาหาหมอประจำอยู่สันดอกแล้วนะเขาต้อหินนะ
ต้อหิน
อืม
เป็นต้อหิน
ที่ต้อหิน
ต้อลอกแล้ว
แล้วลอกแล้วก็ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้น
อืม
ต้อหิน
ก็แกลอกตอน แกลอกแกก็บอกมาด้วยสองมาก็บวชแต่
ชอบอ่ะ หนูชอบตอนที่ทีมงานบอกว่าเร็วๆลูกเร็วๆลูกแล้วน้องหันมาบอกว่าเดี๋ยว
อืม ทุกวันนี้ก็เพียนไปหาหมอของฉัน เวลากินนี่ไอ้ไอ้แรง
น้องขวัญคิดว่าทำได้ไหมลูกกับภารกิจนี้
เราก็แก่เราก็แก่ตัวไปก็พูด
เวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาทีนะครับน้องขวัญใช้
โอ้ยไม่มีอะไรเหมือนฉัน
เออไม่มี
เวลาไป
มีแต่ไปของเขาเมื่อ
มีแต่สุดสุดกับสุดอย่างเดียว
ใช่คือ
สุดอย่างเดียวโอ้
เอาขึ้นมาได้
อะไรเป๊ะๆเหมือนเดิม
กวางมันบวชเลย
ทำอะไรบางทีก็หงุดหงิด
กวางมันบวชเลย
เอาก็บัที่มาบวชเออบักไหว
เนาะ เอาบวชไปเก่งลูกกวาง
กวาง
ไอ้บัตรใหญ่มันบ่บวช
เออเออกวาง
บวชบักน้อย
ผมว่าคือบวชไปเก่งลูกกวาง
บ่บักน้อยบวชบัก
โอ้ไงบ่บวช
ใหญ่ยังไม่ได้บวช
ไม่ยอมบวชแม่
ที่มากัน
เออเรื่องบวชไง
แม่ก็รู้ว่าเขากลัวผีอยู่ที่ให้เขาบวชเองระวัง
บวชบักน้อยบักใหญ่ไม่ได้บวช
เรื่องจะบวชไงนี่กัน
มาบวชบักกวาง